ตอนที่ 1455 ทักษะเบญจอัศนีสถานฟ้าอันทรงพลังได้ถล่มลงมาอย่างรุนแรง ก่อนที่มันจะทำลายสถานที่แห่งนี้จนสิ้นซาก พร้อมทั้งไม่เหลือเค้าเดิมเลยแม้แต่น้อย หลินเทียนได้พูดออกมาพลางหันมองไปทางจระเข้เบญจธาตุและเสี่ยวไต้สู่ พร้อมทั้งก้าวเดินออกไป แม้ว่าจะทำลายสถานที่แห่งนี้เพื่อระบายโทสะของเขาแล้วก็จริง แต่อะไรๆมันก็ยังไม่ได้เปลี่ยนไป หลังจากนี้เราก็จะลำบากกันแล้วสิจระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมา เรื่องที่เจียงยี่ส่วนนำเรื่องของเขาไปขายให้กับตระกูลเจ้านั้น มันก็ทำให้พวกเขาระแวงเพียงแค่ตระกูลเดียว ทว่าตอนนี้การกระทำของอีกฝ่ายทำให้เขาเชื่อมั่นเลยว่า ไม่นานหลังจากนี้ขุมพลังทั้งดาวจะต้องออกมาไล่ล่าเขาอย่างแน่นอน ก็รับมือตามกำลังที่มีแล้วกัน ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก หลินเทียนได้ตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบ เป็นเพราะว่าเรื่องที่จระเข้เบญจธาตุคิดได้ เขาก็คิดได้เหมือนเหมือนกัน แต่หากว่าแต่สนใจมันก็จะเป็นการเสียเวลาเปล่าๆ รู้อยู่แล้วล่ะ ว่าเจ้าต้องพูดแบบนี้จระเข้เบญจธาตุได้แต่แสยะยิ้มออกมา พร้อมทั้งพูดต่อว่า แล้วเราจะไปที่ไหนกันต่อดี ไปหาแม่หนูตุ๊กตาที่ตระกูลเจียงกันก่อนไหม อย่าเพิ่งรีบไปก่อนจะดีกว่า หลินเทียนได้พูดออกมา พร้อมกับพูดต่อว่า เราควรจะมุ่งหน้าไปยังสถานที่บ่มเพาะของนิรันดร์แท้จริง ตามที่เจียงยี่ส่วนได้พูดเอาไว้ นี่จึงทำให้ดวงตาของจระเข้เบญจธาตุมันส่องประกายออกมา เพราะว่าจากที่ได้ยินมานั้นถ้ำบ่มเพาะของมันอยู่ภายในหุบเขาที่อยู่ห่างออกไปจากที่นี่ไกลมาก แถมยังเป็นสถานที่บ่มเพาะของผู้เชี่ยวชาญเขตแดนนิรันดร์แท้จริง แค่มองก็รู้แล้วว่าไอ้เวรนั่นมันไม่ได้โกหกอย่างแน่นอน ที่นั่นน่าจะเป็นถ้ำบ่มเพาะที่ถูกทิ้งเอาไว้จริงๆ แถมยังเป็นของเขตแดนนิรันดร์แท้จริงด้วย เป็นเพราะว่าก่อนที่หลินเทียนจะทำการสังหารยี่ส่วนไปนั้น อีกฝ่ายได้แพร่งพรายเรื่องราวเหล่านี้ออกมา เพื่อให้หลินเทียนปล่อยมันไป ซึ่งเขาเองก็สัมผัสได้ถึงสายตาคาดหวังของอีกฝ่ายได้เป็นอย่างดี แถมยังสังเกตเห็นสีหน้าที่โกรธจัดของผู้อาวุโสทั้งหลาย ซึ่งมันยืนยันได้ว่าสิ่งที่ยี่ส่วนพูดออกมานั้นเป็นความจริง หลินเทียนได้พยักหน้าของเขา พร้อมกับพูดต่อว่า ไปกันเถอะ ณ ตอนนี้พวกเขาต่างพากันเหาะออกไปตามเส้นทางที่ยี่ส่วนว่าเอาไว้ ตัดฉาก ณ ตอนนี้มันเป็นตอนที่ดาวดวงนี้ได้เกิดเสียงลุกฮือขึ้นอย่างฉับพลัน เป็นเพราะเรื่องที่พ่อของยี่ส่วนได้เผยแพร่ออกไปนั้น มันได้แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะแพร่ลามไปทั่วทั้งดาวดวงนี้ทำให้คนทั่วทั้งดาวพากันรู้เรื่องนี้ทั้งหมดแล้ว นี่มีคนสามารถเก็บเอากลุ่มก้อนพลังงานในตำนานนั้นกลับไปได้แล้วงั้นหรือ เรื่องแบบนี้ต่อให้เป็นผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งที่สุดในขุมพลังทั้งห้าก็ยังไม่สามารถทำได้ด้วยซ้ำ นี่เขามีวิธีการพิเศษในการเก็บเกี่ยวมันงั้นหรือ ตราบเท่าที่ได้รับทักษะนั้นมาแล้ว ใครก็สามารถเก็บเกี่ยวมันได้งั้นหรือ นะนี่หลายๆคนได้แต่พากันแสดงสีหน้าที่ตกตะลึงออกมา ขุมพลังใหญ่ทั้งหลายต่างก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปเช่นเดียวกัน ไปหาตัวมันและเอาตัวของมันกลับมาให้จงได้ ผู้มีอำนาจทั้งหลายได้พากันสั่งการออกไปแบบเดียวกัน ระหว่างนี้เหล่าผู้อาวุโสและผู้นำตระกูลจางเองที่กำลังรอบรรพบุรุษออกมา เพื่อให้เขาออกไปจัดการกับหลินเทียนด้วยตัวเอง ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขารู้เรื่องราวข่าวลือนี้เช่นเดียวกันไอ้หลี่ยำเอ๋ยหนึ่งในผู้อาวุโสได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง พร้อมทั้งพากันตรวจสอบภาพจิตสัมผัสนั้น และพวกเขาก็รู้ว่ามันเป็นพ่อของเจียงยี่ส่วนที่เผยแพร่ออกมา ซึ่งมันทำให้ใบหน้าของผู้อาวุโสทั้งหลาย ถึงกับบิดเบี้ยวไปด้วยความแค้น ในตอนที่ยี่ส่วนแลกเปลี่ยนข้อมูลของหลินเทียนกับพวกเขานั้น พวกเขาก็ได้เอ่ยปากเตือนเอาไว้ก่อนแล้ว ว่าหากเผยแพร่เรื่องนี้ออกไป ก็จะทำให้ตำหนักของพวกเขาหายไปจากดาวดวงนี้ทว่าตอนนี้อีกฝ่ายกลับปิดข้อตกลงกับพวกเขา แถมยังบอกเล่าเรื่องราวนี้ให้กับพ่อของตัวเองรับรู้ และที่สุดเรื่องราวทั้งหมดก็ได้แพร่ออกไปทั่วทั้งดาวดวงนี้ ซึ่งต่อให้พวกเขาส่งบรรพบุรุษออกไป ก็ยังต้องไปยิ่งชิงกับคนอื่น ไปทำลายตำหนักนั้นให้ลาเป็นหน้ากองซะ หนึ่งในผู้อาวุโสได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง ทุกคนล้วนแล้วแต่รู้สึกกลัวถึงขีดสุด และทำให้จิตสังหารของพวกเขาผวยพุ่งออกมาอย่างบ้าคลั่ง ไม่จำเป็นผู้นำตระกูลเจ้าได้ส่งเสียงออกมาโดยสีหน้าที่โกรธแค้นเป็นอย่างมากพลางพูดต่อว่าข้าเดาว่าที่นั่นน่าจะถูกทำลายไปแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปหรอก นี่จึงทำให้ผู้อาวุโสทั้งหลาย ได้แต่พากันแสดงสีหน้าสงสัยออกมา ก่อนจะตระหนักได้ถึงบางสิ่ง อีกฝ่ายเองก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ ที่จะเผยแพร่เรื่องพวกนี้ออกมาด้วยตัวของเขาเองเพราะพวกมันต้องเกรงกลัวตระกูลของพวกเรา ซึ่งแสดงว่าชายคนนั้นน่าจะรู้เรื่องที่ข้อมูลของตัวเองถูกขายให้กับพวกเรา ซึ่งหลังจากที่ผู้อาวุโสสูงสุดทั้งสามได้ตกตายไปแล้ว เขาก็น่าจะบุกไปยังตำหนักนั้น เพื่อทำการสังหารยี่ส่วน และทำให้พ่อของมันถึงกับคลั่ง และเปิดเรื่องราวทั้งหมดนี้ออกมา เพื่ออาศัยข้อมูลเหล่านี้ฆ่าล้างชายคนนั้น หนึ่งในพวกเขาได้วิเคราะห์พลางกัดฟันและพูดออกมาว่า อย่างไรก็ตาม อีกฝ่ายถึงขั้นฆ่าสังหารแม้กระทั่งผู้อาวุโสสูงสุดของพวกเรา และบุกไปที่ตำหนักป้าด้วยตัวเองแบบนี้ ก็อธิบายได้ว่า เขาเป็นคนที่มีนิสัยดุร้ายเป็นอย่างมาก ดังนั้นไม่ต้องบอกก็รู้เลยว่า หลังจากที่เรื่องพวกนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วตำหนักนั้นก็คงถูกทำลายล้างไปแล้วเช่นเดียวกัน และยามเอ๋ยผู้มีอำนาจทั้งหลายต่างพากันส่งเสียงคำรามออกมา ในเวลาเดียวกันนี้เองที่เจียงเหลาเหลาที่รู้ถึงเรื่องราวนี้ ก็ได้แต่แสดงสีหน้าที่ตกตะลึงออกมา นางรู้อยู่กันแล้วว่าหลินเทียนสามารถเก็บกู้ก้อนพลังงานนี้จากดาวจีหยานได้อย่างง่ายๆ ซึ่งมันเป็นกลุ่มก้อนพลังงานแบบเดียวกันที่อยู่บนดาวดวงนี้ และรู้ว่ามันสำคัญสำหรับเขามาก ดังนั้นแม้ว่าจะรักครอบครัวของตัวเองมากๆ แต่ไม่กล้าบอกเรื่องราวนี้ให้กับบรรพบุรุษหรือคนอื่นๆฟัง เพราะเกรงว่าพวกเขาจะทำอะไรหลินเทียน แม้จะรู้ดีว่าผู้อาวุโสทั้งหลายไม่ใช่คนประเภทนั้น แต่กลุ่มก้อนพลังงานแสงเจ็ดสีเองก็ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ และนางเองก็ไม่อยากจะสร้างปัญหาให้กับหลินเทียน นางระมัดระวังถึงขั้น ไม่แม้แต่จะเล่าให้กับคนอื่นๆฟัง ทว่าตอนนี้กลับมีคนเผยแพร่เรื่องราวเหล่านี้ออกไป ซึ่งทำให้นางโกรธจัดเป็นอย่างมาก เพราะมันสร้างปัญหาให้กับหลินเทียนไม่ใช่น้อย นางได้กล้าเดินออกไปจากห้อง พร้อมทั้งตรงไปหาท่านปู่จู ท่านพ่อ และผู้อาวุโสคนอื่นๆของตระกูล เพื่อให้พวกเขาออกตามหาหลินเทียน และช่วยเหลือเขากลับมา เพราะถึงอย่างไรแม้หลินเทียนจะแข็งแกร่งมาก และมีอาวุธนิรันดร์แท้จริงคอยปกป้องร่างกาย แต่บรรพบุรุษของแต่ละขุมพลัง ก็ล้วนอยู่ในเขตแดนอนันตการตอนปลายทั้งหมดแล้ว แม้ว่าหลินเทียนจะแข็งแกร่งขนาดไหน แต่ก็ไม่มีทางต่อกรกับอนันตการตอนปลายได้ด้วยพลังของเขตแดนนิรันดร์อมตะตอนกลาง ซึ่งทำให้ผลลัพธ์ที่ตามมานั้นกลายเป็นหายนะอย่างไม่ต้องสงสัย ตอนนี้นางทำได้เพียงแค่ขอให้บรรพบุรุษออกหน้าช่วย ก่อนที่จะอธิบายเรื่องราวทั้งหมดของหลินเทียนออกไป รวมไปถึงเรื่องที่หลินเทียนออกเดินทางไป ก็เพราะต้องการไปเก็บเกี่ยวกลุ่มก้อนพลังงานเหล่านี้ และมันเป็นเพราะเรื่องของหลินเทียนได้แพร่สะพัดไปทั่วทั้งโลกแล้ว จึงไม่จำเป็นต้องปิดบังอีกต่อไป หนูขอโทษที่ปิดบังเรื่องนี้กับท่านปู่ ท่านพ่อและทุกๆคน แล้วเหลารู้เพียงแค่ว่ามันเป็นสิ่งสำคัญกับเขามากๆ นางได้พูดกล่าวขอโทษออกมา แน่นอนว่าคนอื่นๆ ก็รู้เรื่องราวเกี่ยวกับหลินเทียนหมดแล้ว แต่หลังจากที่ได้ยินว่าเหลาเหลารู้อยู่ก่อนแล้ว ก็ทำให้พวกเขาประหลาดใจเป็นอย่างมาก และเมื่อรู้ว่านางจงใจปิดบังพวกเขา มันก็ทำให้พวกเขาได้แต่แข็งค้างไป อย่างไรก็ตาม ไม่นานหลายๆ คนก็ได้ยิ้มออกมา พร้อมกับความรู้สึกอับอายไม่ได้ เจ้าเด็กโง่คิดว่าปู่ พ่อและคนอื่นๆ เป็นพวกที่แทนคุณด้วยโทษกันหรือ อีกอย่างพ่อหนุ่มนั่นก็ช่วยเจ้าเอาไว้ แถมยังนำเจ้ากลับมาส่งถึงที่ บรรพบุรุษตระกูลเจียงได้แต่ส่งเสียงออกมา พร้อมทั้งพูดต่อว่า แต่นิสัยที่ยอมทำเพื่อคนอื่น และผู้มีพระคุณขนาดนี้ นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้พวกข้ารู้สึกโปรดปรานในตัวของเจ้า หนูทำผิดต่อท่านปู่ เหลาเหลาได้กล่าวขอโทษออกมาอีกครั้ง พร้อมทั้งพูดออกมาอย่างกระวนกระวายว่า แล้วพวกท่านไม่ต้องกังวลไปหรอก ปู่จะออกไปตามหาเขา และปกป้องเขากลับมาอย่างสมบูรณ์แน่นอน บรรพบุรุษตระกูลเจียงได้ส่งเสียงออกมา ตัดฉาก ผู้เชี่ยวชาญบนดาวดวงนี้ต่างก็พากันสนทนาเกี่ยวกับเรื่องหัวข้อของหลินเทียน เนื่องจากว่ากลุ่มก้อนพลังงานนั้นถือเป็นสิ่งสำคัญเป็นอย่างมาก แน่นอนว่าหลินเทียนเองก็ตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้ดี แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไร พร้อมทั้งยังคงมุ่งหน้าต่อไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ตามที่เจียงยี่สวนได้กล่าวอธิบายเอาไว้ก่อนหน้านี้ เมื่อมองออกไปแล้วก็จะพบได้กับถ้ำที่ดูธรรมดาธรรมดา ซึ่งถูกรายล้อมไปด้วยต้นหญ้าและตะไคร่มากมาย นี่คือสถานที่ที่เอเวนนั่นว่าเอาไว้งั้นหรือ ว่ามันเป็นที่อยู่ของนิรันดร์แท้จริง น่าจะใช่นะ มันเหมือนกับที่เจ้ายี่สวนนั่นอธิบายเอาไว้ไม่มีผิด หลินเทียนได้กล่าวตอบกลับไป